อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ เรามาอบอุ่นร่างกายกันด้วยห่อหมกย่างกันดีไหมเอ่ย เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเมนูวันนี้นะคะ พี่กัญขึ้นให้หน้าจอแล้วค่ะ เราจะทำสองแบบนะคะ แบบปิ้งย่างนะคะกับกระทะ แล้วก็ย่างกับหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ก่อนอื่นเราไปผสมเครื่องกันเลยค่ะ วันนี้เราทำไม่มากนะคะ พี่กัญก็ใช้เนื้อปลาบดนะคะ ประมาณสองขีดค่ะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดประมาณห้าสิบกรัมนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ทำการขยำให้เข้ากันนะคะ ให้เครื่องทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะใส่กะทินิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วเนี่ย มันจะเป็นน้ำแล้วก็จะทำให้ห่อหมกไม่จับก้อนนะคะ เอาพอหอมมันค่ะ ใส่ใบมะกรูดซอยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ วันนี้พี่กัญใช้พริกแกงเผ็ดเป็นพริกแกงเผ็ดของทางภาคใต้นะคะ สีก็จะออกสีเหลืองหน่อยค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของขมิ้นนะคะ ขมิ้นนี่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆเลยค่ะ อากาศหนาวๆอย่างนี้นะคะ ต้องหาสมุนไพรฤทธิ์ร้อนมาอบอุ่นร่างกายกันนะคะ พอเครื่องเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาหมึกที่หั่นไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปด้วยค่ะ อ๋อ พี่กัญลืมไปค่ะ ลืมใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ บีบี้หน่อยค่ะ เอามาตัดเผ็ดนะคะ ก็จะหวานนิดๆค่ะ ตอนนี้ห่อหมกของเราเครื่องก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาห่อใบตองกันค่ะ นำใบโหระพานะคะ รองก้นไว้ค่ะ ตามชอบนะ ใส่มากใส่น้อย หลังจากนั้นเราก็ตักส่วนของเนื้อห่อหมกนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ จัดเรียงพอประมาณนะคะ อย่าหนาเกินค่ะ เพราะว่าถ้าหนาเกินแล้วเนี่ย เวลาเราย่างเนี่ยอาจจะสุกไม่ทั่วถึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็โปะหน้าแต่งแต้มสีสันนิดนึงค่ะ ใส่กุ้งและปลาหมึกนะคะ ที่เราเหลือไว้เมื่อกี้นิดนึงค่ะ เอามาแต่งหน้านะคะ ใส่พริกซอยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนิดนึง ห่อเลยจ้า วิธีการห่อนะคะ ก็ทบซ้ายขวาเลยค่ะ นี่ห่อแบบนี้เลยง่ายๆ แล้วก็ใช้ไม้กลัดกลัด แบบนี้นะคะ พี่กัญไม่มีไม้กลัดก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ กลัดไว้นะคะ เวลาย่างแล้วเนี่ย จะไม่ทำให้เนื้อห่อหมกไหลออกด้านนอกนะคะ พอเรากลัดเสร็จนะคะ เราก็บีบๆเกลี่ยให้เนื้อห่อหมกเนี่ยหนาเท่าๆกันนะคะ ส่วนผสมของเนื้อห่อหมกนะคะ ตัวพริกแกงเผ็ดเนี่ยเราจะใส่มากใส่น้อยก็ตามที่เราชอบเลยค่ะ หรือจะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดที่เป็นพริกแกงแดงก็ได้นะคะ สีสันก็จะออกสีแดงค่ะ ของพี่กัญใช้ของภาคใต้นะคะ ก็จะสีเหลืองนะคะ ไม่ต้องตกใจเรื่องสีค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ส่วนไข่ไก่นะคะ ก็อาจจะใส่แค่ใบเดียวนะ ถ้าสองใบอาจจะทำให้เละเกินไปนะคะ ตัวไข่ไก่เนี่ยจะทำให้เนื้อห่อหมกนุ่มลิ้นยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเนื้อนะคะ เราจะใส่ปลาหมึกก็ได้ค่ะ เนื้อปลาก็ได้ เนื้อกุ้งก็ได้ค่ะ หรือจะใส่หอยก็ได้ค่ะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ แต่วันนี้พี่กัญหาหอยไม่ได้ค่ะ ก็เลยมีแค่กุ้งกับปลาหมึกนะคะ นี่ค่ะ ห่อหมกที่พี่กัญเตรียมไว้นะคะ ได้มาสี่อันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปย่างก่อนนะคะ สองอันกับกระทะปิ้งย่างค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆกลับนะคะ ย่างสักพักหนึ่ง กลิ่นเริ่มมาแล้ว เริ่มหอมแล้ว เราก็กลับด้านค่ะ ย่างจนใบตองแห้งเลยนะคะ พอใบตองแห้งแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าข้างในก็เริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ถ้าย่างกับเตาถ่านนะคะ ใบตองนะ โดนไฟอ่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นไหม้นิดๆนะคะ อืม หอมมากๆเลยค่ะ นี่แหละเสน่ห์อาหารไทยเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นไปดูกันค่ะว่า ข้างในหน้าตาเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะปิ้งย่างนะคะ สองชิ้นนะ และอีกสองชิ้นเดี๋ยวเราก็จะไปทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ผลของการปิ้งย่างออกมา
Uh, um,
โอ้ หอมมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ
มันต้อง ก็ยังเย็น
พี่กัญก็ขอหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่กัญด้วยนะคะ
จีนก็คง
พี่กัญจะได้มีกำลังใจทำเมนูต่อๆไปค่ะ หรือจะคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ เพื่อติชม พี่กัญก็ยินดีรับฟังค่ะ มาดูห่อหมกของเรานะคะ หน้าตาก็สวยน่ารับประทานอย่างนี้ละค่ะ กลิ่นหอมหอม เย้ายวนใจเหลือเกินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนื้อห่อหมกของเรา เพื่อนๆสนใจจะรับสักคำไหมคะ ต่อเลยค่ะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เราต้องไม่น้อยหน้านะคะ ตั้งอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ แล้วก็เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ยาวๆกันไปเลย ม้วนเดียวจบจ้า นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ เหลือง น่ารับประทานเหมือนกันค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ การใช้หม้อทอดนะคะ ก็จะต่างกับวิธีการใช้กระทะปิ้งย่างค่ะ เพราะว่าเราใส่ลงไปทีเดียวเนี่ย ตั้งเวลา ยี่สิบ นาทีเราไปทำอย่างอื่นได้เลยค่ะ กลับมาอีกทีก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่กระทะปิ้งย่างเราต้องหมั่นกลับนะคะ แล้วก็ต้องดูไม่ให้ไหม้ด้วยค่ะ อืม หอมเหมือนกันค่ะ หอมมากๆด้วยค่ะ ความจริงตัวใบตองนี้ก็คือโชยกลิ่นมาเลย การทอดกับหม้อทอดสังเกตนะคะ ก็จะฉ่ำน้ำนิดนึงค่ะ เนื้อจะไม่แห้งเหมือนที่ย่างกับกระทะปิ้งย่างนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันแห้งแบบนั้น เราก็ตั้งเวลาเพิ่มได้นะคะ สักประมาณ ห้า นาทีค่ะ ก็จาก ยี่สิบ นาทีก็เป็น ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะได้ห่อหมกย่างแสนอร่อยมารับประทานแล้วค่ะ ตอนนี้คือหอมมากๆเลยค่ะ หอมทั้งกลิ่นเครื่องเทศนะคะ หอมใบโหระพาค่ะ หอมใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กุ้งเป็นกุ้ง หมึกเป็นหมึกค่ะ คำโตๆเลยนะคะ อย่างนี้พี่กัญต้องขอตัวไปตั้งโต๊ะแล้วนะคะ เพราะว่าที่บ้านรอรับประทานอาหารเย็นกันแล้วค่ะ อาหารเย็นมื้อนี้เสริมสร้างสุขภาพร่างกาย เสริมสร้างความอบอุ่นด้วยนะคะ มาทานด้วยกันไหมคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ